ศรีคำจักรโรงเรียนพญาเมงราย ช่องวิ่งที่ 3 นางสาวอัญญดากองชู โรงเรียนพานพิเศษพิทยาคมขอโทษครับโรงเรียนพานพิเศษพิทยา ช่องวิ่งที่ 4 นางสาวปาวริสาดวงมณีโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ช่องวิ่งที่ 5 นางสาวจันสุนามชัยโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์ ช่องวิ่งที่ 6 นางสาวสุนิสาชัยวุฒิโรงเรียนเชียงของวิทยาคม ช่องวิ่งที่ 7 นางสาวพันนิตาแสงคำวันโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 62 และช่องวิ่งที่ 8 นางสาววันนิสายาสมุทรโรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคม ออกตัวไปแล้วกับการวิ่ง 400 เมตร ไม่จำกัดอายุหญิงรอบชิงชนะเลิศในรายการที่ 14 ครับ ตอนนี้นำมาด้วยลู่วิ่งที่ 8 นะครับวันนิสายาสมุทรและตามด้วย ลู่วิ่งที่ 5 นะครับ จันสุนามชัย อ๋อตอนนี้ ลู่วิ่งที่ 5นำขึ้นมาแล้วครับ100 เมตรสุดท้ายนะครับ นี้ลู่วิ่งที่ 3 ตามมาติดๆครับ และ ตามมาด้วยลู่วิ่งที่ 6 นะครับ สุดยอดมากเข้าเส้นชัยไปแล้ว 2 ลู่นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการวิ่ง 400 เมตรไม่จำ